ราคาเฉียดๆ100 ล้านปอนด์เลยนะครับ มีข่าวว่าไบรตันได้แจ้งให้แมนยูรู้แล้วว่าไคเซโดครับราคา 80 ล้านปอนด์นะครับมาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับแจ้งไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ว่าพวกเขาต้องการเอาเงินมากอง 80 ล้านปอนด์ครับหากได้ตัวมอยเซสไคเซโดกองกลางเนื้อหอมคนนี้นะครับไคเซโดคนนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นตัวหลักของไบรตันไปแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมนะครับพร้อมพาทีมลุ้นพื้นที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ด้วย นกนางนวลไบรตันครับไม่ยอมขายไคเซโดให้กับอาร์เซนอลตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังได้รับข้อเสนอถึง 70 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ไคเซโดเนี่ยพยายามผลักดันการย้ายทีมในครั้งนั้นแต่ไม่เป็นผลครับสุดท้ายเขาก็เซ็นสัญญาใหม่จนถึงปี 2027 พร้อมออปชั่นขยายต่ออีก 1 ปี แถมรายงานล่าสุดบอกว่าไบรตันครับพร้อมแยกทางกับมอยเซสไคเซโดแน่หากมีข้อเสนอที่ให้ไม่ต่ำกว่า 80 ล้านปอนด์นะครับ แน่นอนว่าราคานี้อาจจะทำให้แมนยูเนี่ยให้ความสนใจและพร้อมกระชากตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ เอริกเทนฮากครับน่าจะมองทางเสริมแดนกลางอีกครั้งเมื่อจบฤดูกาลนี้พร้อมมีกระแสข่าวที่ออกมาว่าไคเซโดรวมไปถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คู่หูในแดนกลางที่แมนยูอยากจะได้ทั้งสองคนเลยก็เป็นได้นะครับ ต้องมาตามยาวๆครับว่าอนาคตของมอยเซสไคเซโดจะเป็นยังไงต่อไปขนาดต่อสัญญาใหม่กับไบรตันออกไปแล้วแต่ก็ยังมีทีมที่ให้ความสนใจพร้อมจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วยรวมไปถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม